มังกรอีสานกล่องแดง สุดยอดยาฆ่าหญ้าในนาข้าว ข้าวนาปีโดยเฉพาะ ฆ่าทุกหญ้าในนาข้าว ทั้งหญ้าใบแคบ หญ้าใบกว้าง กกต่างๆ บ่ว่าจะเป็นหญ้าก้องแขน หญ้ากาบขาว หญ้ากระดูกไก่ หญ้าพุ่มพวง หญ้าเขานก หญ้าหลักนา สโหนแดง สโหนคางคก เส้งใบมน หญ้าขี้อ้น ไมยราบ ผักบุ้ง ผักปอด หญ้าผือ หญ้าฮังกา หญ้าไคเขียด หญ้าหัวขอด กกต่างๆ มังกรอีสานกล่องแดง ปราบเรียบ ตายทุกหญ้า เหลือแต่ข้าว หญ้าตายเรียบ ข้าวรอดแน่นอน มังกรอีสาน ใช้พ่นปราบตั้งแต่ข้าวอายุ 20 ถึง 60 มื้อ มังกรอีสานกล่องแดง หนึ่งชุด ฉีดพ่นได้ 5 ถึง 6 ไร่ ใช้น้อย หญ้าตายดี กลิ่นบ่เหม็น ปลอดภัยต่อข้าว ปลอดภัยต่อผู้ใช้ บ่ต้องย้านเวลาลงน้ำ อย่าลืม ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดนาปีนี้ มีปัญหาเรื่องหญ้าท่วมข้าว หญ้าตายยาก หญ้ามันมึน ฆ่าบ่ตาย ให้หันมาใช้มังกรอีสานกล่องแดง ผู้พิชิตและปราบหญ้า ฆ่าตายเรียบ รับรอง ตายแต่หญ้า ข้าวรอดยอดพุ่งแน่นอน